ข้อความใดมีคำที่มีความหมายโดยนัย ความหมายโดยนัยคืออะไรคำที่ไม่ได้บอกความหมายโดยตรง เพราะฉะนั้นมันจะมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น หรือเราจะต้องตีความแปลความอีกรอบหนึ่ง เรามาดูกันที่ข้อแรกค่ะกอไก่นักกีฬามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ข้อนี้มีคำที่ต้องแปลความหมายไหมก็ไม่ใช่ไหมคะ เพราะว่าข้อนี้ก็นักกีฬาก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไง แค่นั้นเลย ไม่มีคำไหนที่ต้องมาตีความเท่านั้นขอไข่ค่ะ โต๊ะตัวนี้ผลิตด้วยไม้เนื้อแข็งอย่างดี ข้อนี้ก็อ้าวก็ใช่ไงก็มันผลิตด้วยไม้เนื้อแข็งตรงตัวเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ยังไม่ใช่ คอควายค่ะ นักเรียนหัวแข็งมักไม่ยอมทำตามกฎกติกาของโรงเรียน เห็นคำนี้ไหมคำว่าหัวแข็งบอกแล้ว เราอย่าชะล่าใจ เวลาที่เราทำข้อสอบอ่านให้ครบทุกช้อยค่ะลูกงองูค่ะ เด็กคนนี้หัวแข็งของหนักหล่นใส่ขนาดนี้แล้วยังไม่เป็นอะไรเลย ดูสิ หัวแข็งเหมือนกันเลย แต่ด้านบนนักเรียนหัวแข็งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่านักเรียนเขามีหัวที่มันแข็งมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย แต่หมายถึงว่าเป็นคนที่เป็นนักเรียนที่ไม่ชอบทำตามกฎกติกา เป็นนักเรียนที่ไม่ยอมคน เพราะฉะนั้นข้อนี้มันต้องตีความอีกรอบหนึ่ง ส่วนงองูเด็กคนนี้หัวแข็ง ของหนักหล่นใส่แล้วไม่เป็นอะไรเลย ข้อนี้จึงตอบข้อ คอควายค่ะ